ตอนที่ สี่ เล่นไฟเล่นน้ำ งานเลี้ยงค่ำคืนในคฤหาสน์เจมอน ถูกฉาบด้วยแสงเทียนสีทองที่นุ่มนวล แต่ในอ้อมกอดของความอบอุ่น กลับแฝงด้วยความตึงเครียดที่มองไม่เห็น ยูนาเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ ในชุดราตรียาวสีดำประกายระยิบระยับ ดวงตาของเธอจับจ้องมินฮยอนที่ยืนอยู่ใกล้หน้าต่าง เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ เมื่อได้ยินเสียงส้นรองเท้าสวยเดินอย่างมั่นคงเข้ามา เสียงเพลงแจ๊สเบาๆ คลอเคล้าในบรรยากาศ หยาดฝนเริ่มกระทบกับหน้าต่างเบาๆ เป็นจังหวะเหมือนหัวใจที่เต้นรัวๆในอก ทั้งสองสบตากัน ราวกับโลกรอบๆหยุดหมุน ยูนาเผยยิ้มนิดๆ ทั้งเย้ายวนและเย็นชา คืนนี้เราจะเริ่มเกมไหมมินฮยอน เธอกระซิบเสียงหวานที่เต็มไปด้วยความหมายซ่อนเร้น มินฮยอนตอบกลับเพียงรอยยิ้มที่กดดัน เกมนี้ไม่มีใครแพ้ หากเราเล่นด้วยหัวใจจริง น้ำเสียงแหบพร่าของเขาทำให้ยูนารู้สึกเหมือนถูกตรึงด้วยเวทมนต์ ความใกล้ชิดระหว่างพวกเขาค่อยๆทวีความร้อนแรง ยูนาก้าวเข้าไปใกล้ เริ่มด้วยการแตะนิ้วเบาๆที่ท่อนแขนของเขา เสียงหัวใจของเธอดังรัวมากขึ้นทุกขณะ ในขณะที่มินฮยอนหยุดหายใจ ยาวและส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง พวกเขากำลังเล่นกับไฟแห่งความปรารถนาและความเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน แต่ยูนาเริ่มรู้ว่าตัวเองกำลังตกหลุมรักเกมที่เธอเคยวางแผนจะชนะอย่างแน่นอนคืนฝนตก ทำให้บรรยากาศในงานเลี้ยงยิ่งโรแมนติกและชวนให้ใจสั่นสะเทือน ทั้งสองขยับร่างอย่างระมัดระวังและวนเวียนด้วยบทสนทนาที่แฝงไปด้วยความหมายจำได้ไหมครั้งแรกที่เราเจอกัน ฉันเห็นแววตาเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มินฮยอนพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ราวกับนึกถึงอดีตอันแสนทรมาน ยูนาหลบสายตาเล็กน้อย ก่อนที่จะกล่าวด้วยน้ำเสียงแข็งแกร่ง ครั้งนี้ฉันไม่ใช่คนเดิม ฉันคือผู้ล่า ไม่ใช่เหยื่อ ทั้งสองเล่นเกมจิตวิทยาที่เลือนลางระหว่างความรักกับความแค้น เสียงถอนหายใจเงียบๆ ปล่อยออกมาระหว่างการจ้องมองและสัมผัสที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่เต็มไปด้วยความหมาย คนที่อยู่ข้างหลังสนใจอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะซอจุน น้องชายของมินฮยอน ซึ่งเฝ้าดูทุกอย่างดั่งนักลอบสังหารแฝงตัว ไฟแค้นในใจเขาเริ่มลุกโชนเมื่อเห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ คืนนี้ไม่ใช่คืนเลี้ยงธรรมดา แต่มันคือสนามรบของหัวใจที่เต็มไปด้วยเกมประสาทและความปรารถนาที่อันตราย ที่ซึ่งเส้นแบ่งระหว่างศัตรูและคนรักเลือนลางในจังหวะเพลงและหยาดฝนที่โปรยปลายอย่างไม่หยุดยั้ง เสียงฝนที่โปรยปลายอย่างไม่หยุดยั้ง ทอประกายผ่านหน้าต่างบานใหญ่ในห้องโถง ค่ำคืนนี้กลับเต็มไปด้วยความเงียบที่หนักหน่วง ยิ่งกว่าเสียงเพลงแจ๊สที่คลอเคล้า ยูนาเลื่อนสายตามองออกไปนอกหน้าต่าง ทว่าความรู้สึกลึกๆ ทั้งความหวาดกลัวและความปรารถนากำลังถาโถมเข้ามาอย่างดุเดือด เธอสูดลมหายใจลึก พยายามกดความรู้สึกที่กำลังสะท้อน เหมือนสะพานที่กำลังจะพัง ให้ลงเหมือนน้ำหนักที่ไม่สามารถแบกรับได้ มินยอนที่ยืนใกล้ๆ สังเกตความเปลี่ยนแปลง เขาเอ่ยเสียงแหบที่เต็มไปด้วยความระมัดระวัง ยูนา เราต่างมีอดีตที่ไม่อยากพูดถึง แต่ถ้าเกมนี้จะสร้างการเริ่มต้นใหม่ เราต้องซื่อสัตย์ต่อกัน คำพูดนั้นเหมือนสายลมเบาๆที่พัดผ่านใจของเธอ แต่มันกลับทำให้ความเจ็บปวดเก่าๆของอดีตพุ่งกลับมารุนแรงขึ้น ดวงตาของยูนาสบตากับมินยอนในความมืด พวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดอีกต่อไป ความเงียบและความร้อนจากการสบตาแทนคำอธิบายทั้งหมด ยูนาเผลอหยิบสร้อยเงินที่ซ่อนอยู่ในกระเป๋าเสื้อราตรีขึ้นมาถือไว้ นิ้วเรียวลูบไล้สร้อยอย่างช้าๆ มันเป็นเครื่องประดับที่มารดาเธอทิ้งไว้ก่อนลับโลกไป หลายปีมาแล้วที่เธอปิดบังความจริงนี้จากมินยอน แต่ในคืนนี้ความลับนั้นเริ่มเผยออกมาให้เห็นเป็นเงาสะท้อนในแสงเทียน ความเป็นแม่ที่ต้องสูญเสียและคำร้องขอที่เธอเคยได้รับ ทอดทิ้งความฝันเก่าๆไว้เบื้องหลังเหมือนก้นฝุ่นในอดีต คุณรู้หรือเปล่าว่าทำไมฉันถึงต้องเล่นเกมนี้ ยูนากระซิบเบาๆกับเสียงฝนที่ตกลงมาแผ่วเบา ราวกับซ่อนน้ำตาที่ไม่กล้าไหล มินยอนก้าวเข้าใกล้ ยื่นมือที่สั่นเล็กน้อยไปแตะริมฝีปากของเธออย่างนุ่มนวล เพื่ออะไร เพื่อแก้แค้น แต่ไม่ใช่แค่เพื่อคนที่ทำร้ายฉัน หากแต่เพื่อครอบครัวของฉันที่ถูกทำลายอย่างไร้ความยุติธรรม เสียงพูดของเธอไม่มั่นคง แต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว มินยอนถอนหายใจ เหมือนทุกคำพูดทำให้เขารู้สึกหนักอึ้งมากกว่าที่เคยเป็น เขาย้อนคิดถึงคำสัญญาที่ตัวเองเคยให้ไว้กับซอจุน น้องชายผู้เงียบขรึม ที่ตอนนี้เฝ้าดูอยู่ห่างๆอย่างไม่ประนีประนอม แสงเทียนในห้องแปลเปลี่ยนเป็นเงาที่ยิ่งยืดยาว ราวกับความลับจะถูกเปิดเผยในเวลาไม่ช้า ไม่ใช่แค่ระหว่างยูนาและมินยอน แต่รวมถึงซอจุนที่ซ่อนแอบอยู่ในเงามืด ซอจุน ทำไมคุณถึงต้องทนเห็นทุกอย่างนี้ด้วยสายตาแบบนั้น ยูนาถาม หลังจากที่เธอรับรู้ถึงความอิจฉาที่แฝงอยู่ในดวงตาที่ทอดมองพวกเขาจากมุมหนึ่งของห้อง สายตาของเขาผ่านความเจ็บปวดซ่อนเร้น และบางทีความแค้นที่ลึกล้ำที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะมีวันที่เธอจะต้องเจอในครอบครัวเดียวกัน คืนนี้บันไดเล็กๆ นำพาทุกคนไปยังสวนหลังคฤหาสน์ที่แสงไฟนวลตากระจายอย่างอ่อนโยนในสายฝน เย็นลึกกว่าร่างกายของพวกเขาที่เปียกชื้น คือน้ำเสียงของยามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยคำถามไม่รู้จบ ยูนาและมินยอนยืนเคียงข้างกัน แต่มีกำแพงล่องหนสูงเสียดฟ้าขวางกั้นระหว่างใจของพวกเขา เราเองก็เหมือนกับสายฝนนี้ ที่เคลื่อนไหวไม่หยุด แต่กลับถูกกักขังด้วยเวลาและอดีต เสียงของยูนาเบาลงอย่างเศร้า การสัมผัสระหว่างมือเล็กกับมือใหญ่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้เหมือนเป็นการยึดเหนี่ยวซึ่งกันและกันในความว่างเปล่า มินยอนตอบด้วยน้ำเสียงที่ซีดเซียว เกมของเราไม่ใช่แค่เกมแห่งความรัก แต่เป็นสงครามของหัวใจที่ไร้ทางหนี คืนนี้เราต้องเลือกว่าจะทำลายหรือรักษา เสียงฝนที่ตกกระทบแผ่นดิน ราวกับตอบสนองทุกถ้อยคำที่ถูกพูดจบ ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นเหมือนจะระเบิดในไม่ช้า และในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะเผชิญหน้ากับความจริงที่อ่อนไหว เสียงโทรศัพท์ที่ไม่คาดคิดดังขึ้นจากกระเป๋าของมินยอน สิ่งที่อยู่ในหน้าจอเรียงรายด้วยข้อความเก่าๆที่เกี่ยวข้องกับอดีตอันมืดมนของครอบครัว ทั้งยูนาและมินยอนสบตากันอีกครั้ง คราวนี้เงาสะท้อนของความลับที่ซ่อนเร้นกำลังประทุออกมาในความเงียบ ก่อนที่ซอจุนจะปรากฏกายขึ้นอย่างเงียบๆ มือที่ก้ำกึ่งระหว่างคำถามและแค้นกำลังสั่นเขย่า ทุกคนในค่ำคืนนี้จึงต้องเผชิญหน้ากับคำถามที่หนักอื้อกว่าเดิมว่า ใครคือศัตรูที่แท้จริง และเกมคืนนี้จะจบลงอย่างไร แสงเทียนที่เคลื่อนไหวราวกับลมหายใจสุดท้าย สะท้อนให้เห็นถึงหัวใจที่แตกสลายในความมืดมิดของคืนนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้